ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าล่าข่าว EP นี้น่าจะเป็น EP แรกที่มีการย้ายมาพูดคุยกับพวกเราทุกคนในช่องประชาชน ต้องบอกว่าหลังจากที่ว่างเว้นไปนานก็ได้เพื่อนๆชักชวนให้มาเล่าข่าว มาเก็บรายละเอียด เพื่อนบอกว่าฟังมึงแล้วเพลินดี ก็ต้องขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะ วันนี้ทีมงานเตรียมข้อมูลเอาไว้ให้ เป็นนาทีที่บอกว่าถนนทุกสายเนี่ยมุ่งสู่ชายแดนไทยกัมพูชาจริงๆ ทีมงานทำข้อมูลแล้วก็แบ่งเรื่องราวไว้ประมาณ 3 ช่วง บางเรื่องก็เล่าได้ บางเรื่องอ่านแล้วก็ต้องเก็บไว้ในใจ ทีมงานยังตั้งชื่อตอนไว้ให้ด้วยนะ ชื่อตอนนี้แบบอลังการมาก ศึกชิงอำนาจใต้เงาพนมเปญ เตียบันปะทะฮุนเซน ใครคุมเกมจริงๆนะฟังแล้วก็น่าตื่นเต้น เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ลงรายละเอียดประเด็นที่พวกเราแบบอาจจะยังไม่ได้พูดถึงกันมากนัก แล้วก็หลายคนก็อาจจะมองข้าม นั่นก็คือสงครามเงียบที่เป็นศึกชิงอำนาจในพนมเปญ มีสองขุนพลหลักที่ทุกคนรู้จักดีก็คือพลเอกเตียบันและก็ฮุนเซน แล้วใครที่คือนายท้าย ใครเป็นแค่หมาก อันนี้อาจจะเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้จำเป็นต้องมีสงครามก็เป็นได้ ในอดีตพลเอกเตียบันถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลกับกองทัพกัมพูชานะ ถูกมองว่าเป็นเขาเรียกว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในรัฐบาลฮุนเซนคนก่อน แต่ว่าก็ต้องถูกลดบทบาทลง ก็มันต้องตั้งคำถามนะว่าทำไมอยู่ดีๆพลเอกเตียบันถึงถูกลดบทบาทลง แล้วก็ฮุนเซนเนี่ยในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่เรียกได้ว่าแทบจะนั่งแท่นนายกรัฐมนตรีเนี่ยยาวนานที่สุดคนหนึ่งในโลกนี้เลย ซึ่งดูเหมือนว่าแทบจะไม่มีคู่แข่งเลย แต่ว่าเบื้องหลังอำนาจที่แข็งแกร่งอ่ะมีใครคอยดูแลอยู่ มีใครคอยถ่วงดุลอยู่ อีกความสัมพันธ์ของสองคนนี่มันดูซับซ้อนนะ ดูแบบพึ่งพากัน แล้วก็สุดท้ายมันก็ผลักดันให้เกิดความขัดแย้ง ก็น่าจะเป็นเพราะอำนาจ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของประเทศกัมพูชาอย่างไร เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เรียงกัน ช่วงที่1เป็นช่วงที่ทางทีมงานตั้งชื่อไว้ให้อีก ตั้งชื่อว่าจากฮีโร่ สู่ตัวเอียง ต้องบอกว่าก่อนอื่นที่เราจะไปถึง จุดของสงครามเนี่ย เราอยากให้มาทำความรู้จักพลเอกเตียบันกันก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาเป็นใคร และทำไมถึงเป็นคนสำคัญในรัฐบาลฮุนเซน ต้องบอกว่าเตียบันในอดีต เป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และก็เป็นอดีตหัวหน้าคณะกรรมการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน เรียกว่าพลเอกเตียบันเนี่ยได้รับการ ยกย่องอย่างมาก ในฐานะที่เป็นบุคคลที่เข้มแข็งแล้วก็มีความสามารถในการ ปราบปรามอาชญากรรมแล้วก็การทุจริต ในช่วงปี 2000 นะทศวรรษปี 2000 ของกัมพูชาน่าจะราวๆสักปี 43 พลเอกเตียบันก็ถูกมองว่าเป็นขุนพลที่ ฮุนเซนให้ความไว้วางใจมาก แล้วก็ได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญในรัฐบาลแล้วก็ มีบทบาทที่เข้ามาช่วยในการตัดสินใจในนโยบายต่างๆที่สำคัญของรัฐบาลกัมพูชา แต่ว่า ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนไป ในช่วงประมาณปี 60 61 ประมาณเนี้ย ก็มีข่าวลือนะเรื่องความขัดแย้งของ สองผู้นำเตียบันแล้วก็ฮุนเซน มีรายงานว่าเตียบันออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องต่างๆภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุจริตคอร์รัปชันการแทรกแซงการเมือง ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้ฮุนเซนมองว่าเป็นการท้าทายอำนาจ ก็อยู่ยากนะท้าทายอำนาจลูกพี่ แต่ว่าจุดที่มันเป็นจุด เปราะบางแล้วก็แตกหักจริงๆเนี่ย ก็คือเรื่องของการถูกลดบทบาทแล้วก็ถูกถอดออกจากตำแหน่งสำคัญ แล้วก็ ไม่ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจในเรื่องนโยบายต่างๆนะ ก็ ถ้าเกิดว่า ถามว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไรพวกเราคงได้แต่คาดเดานะไม่รู้ใจแต่เชื่อว่า ความขัดแย้งทางการเมืองภายในเนี่ย มันรุนแรงขึ้นระหว่าง พลเอกเตียบันกับฮุนเซน มันเลยต้องมีการเตะตัดขากันก่อนสักเล็กน้อย เวลาคนเรามันเริ่มมีอำนาจมากๆนะ เข้ามาเจอกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะไอ้ความขัดแย้งเนี่ย พอเจอกันปุ๊บก็บรรลัยต้องใช้คำนี้ แต่ฮุนเซนเขาก็แสดงความชัดเจนนะ เพื่อส่งสัญญาณบอกให้รู้ว่าเฮ้ยใครกันแน่ที่เป็นนายท้าย ควบคุมทุกอย่าง ก็เลยลดบทบาทลดอำนาจของทางพลเอกเตียบัน ก็ บอกให้รู้ว่าเตียบัน คุณมันแค่หมากบนกระดาน ช่วงที่2อันนี้ทีมงานตั้งชื่อไว้อีก รอยร้าวในอำนาจอันยาวนาน ฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรีที่ครองอำนาจยาวนานกว่า37ปี มันเป็น สิ่งท้าทายแล้วก็มีคำถามมากมายว่า อะไรที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ของฮุนเซน ฮุนเซนเนี่ยได้รับการยกย่องนะจากคนในประเทศกัมพูชาก่อนหน้านี้นะ ที่นำพา ประเทศกัมพูชาออกจากสงครามกลางเมืองแล้วก็ มีการพัฒนาเศรษฐกิจการเมืองแต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะ ตัวเขาเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงการใช้อำนาจที่ยาวนานแล้วก็เรียกว่าขาดความโปร่งใส แม้ว่าฮุนเซนจะสามารถรักษาเสถียรภาพทางการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจเอาไว้ได้แต่ว่ามันมีความท้าทายที่ฮุนเซนเองต้องเผชิญ ความท้าทายเหล่านั้นมันมีทั้งการเมืองภายในประเทศแล้วก็นอกประเทศ ในประเด็นต่างๆที่กัมพูชาเผชิญอยู่เช่นการทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้ก็มี ปัญหา น่าจะเหมือนละบ้านเรานะแล้วก็การขาดเสรีภาพในการแสดงออกเฮ้ยนี่มันเหมือนบ้านเราเลยแล้วก็ปัญหาหนี้สินอันนี้เหมือนหนัก แม้ว่าฮุนเซนจะสามารถควบคุมพรรค อย่าง CPP เอาไว้ได้จากทั้งกองทัพแล้วก็นักการเมือง แต่ว่า ตัวเขาเองก็ยังมีความกังวลเรื่องความมั่นคงทางการเมืองในระยะยาวนะทำให้ ต้องทำการลดบทบาทคนที่เริ่มมีอำนาจอย่างพลเอกเตียบันลง ก็ไม่แน่ใจว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากแรงกดดันภายในพรรคเองหรือว่าจากต่างประเทศหรือเป็นความคิดของตัวเขาเอง ฮุนเซน ได้รับแรงกดดันหลายๆทิศทางนะโดยเฉพาะจากประเทศตะวันตก เพราะว่า พวกนี้พวกฝรั่งเขาเรียกชอบยุ่งอ่ะ ประมาณนั้นต้องการเข้ามาเพื่อที่จะให้กัมพูชามีการเขาเรียกปฏิรูปทางการเมืองแล้วก็ มีการลงทุนจากประเทศจีนเพิ่มเข้ามาอีก จีนก็หวังว่าเฮ้ยมาลงทุนเนี่ยมันจะต้องมีการรักษาเสถียรภาพทางการเมืองนะไม่ใช่บอกว่าวันนี้ทำอย่างนี้พรุ่งนี้เอาอีกอย่างอย่างนี้ไม่ได้นักลงทุนนี่ปวดหัว แล้วก็ต้องบอกว่าการที่ฮุนเซนสามารถรักษาอำนาจไว้ได้นานขนาดเนี้ย มันสะท้อนให้เห็นถึงความเก่งกาจนะ ทั้งในเรื่องของการปรับตัวแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ที่มีความซับซ้อน แต่ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฮุนเซนที่จะต้องทำให้ได้ก็คือ จะต้องรักษาความมั่นคงทางการเมืองในระยะยาวเอาไว้ให้ได้ ในช่วงที่ 3 ศึกใต้เงาใครคุมเกมจริงๆ ต้องบอกว่าการลดบทบาทของเตียบันเนี่ยไม่ใช่แค่การตัดขาบุคคลสำคัญนะ แต่เป็นการส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง อำนาจในพรรค CPP ของฮุนเซน คือฮุนเซนเนี่ยเขาต้องการควบคุมทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องการให้ใคร มาขัดขวางเขานะ เพราะฉะนั้น การลดทอนอำนาจของคนที่ทำท่าจะเผยอขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องทำ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ตัวพลเอกเตียบันเองเนี่ยเขาก็มีผู้สนับสนุนนะ ไม่ใช่ว่าพอ เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วพอทำอะไรอย่างนี้แล้วทุกอย่างทุกคนก็จะเห็นด้วย แล้วก็จะมี เขาเรียกว่ามีกลุ่มก้อนใต้ดินนะที่พยายามท้าทายอำนาจของฮุนเซนอยู่ เราก็จะเห็น การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคตอันใกล้นะที่จะรุนแรงขึ้น อาจจะก่อตัวขึ้นจากกลุ่มการเมืองใหม่ๆแล้วก็ลุกขึ้นมาท้าทายอำนาจของฮุนเซน จะสังเกตว่าเราจะไม่พูดถึงคนลูกเลยนะ ก็เป็นเพราะว่าเรารู้ดีกันอยู่ว่าคนที่กุมอำนาจจริงๆแล้วอ่ะก็คือคนพ่อ แต่การแย่งชิงอำนาจกันในประเทศกัมพูชาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคน แต่ว่ามันคือเรื่องของโครงสร้างอำนาจแล้วก็ความขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่ซับซ้อน มันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อ ประเทศกัมพูชาเองทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจสังคม แล้วก็เรื่องอื่นๆตามมาอีกมากมาย ในบทสรุปส่งท้ายเนี้ย จากการวิเคราะห์ทั้งหมดสรุปได้ว่า ฮุนเซนเนี่ยยังเป็นนายท้ายนะ ส่วนเตียบันเนี่ยก็ต้องบอกว่า คุณก็เป็นแค่หมากในกระดาน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น พอผ่านจุด ของสงครามที่กำลังนัวเนียกันอยู่ตอนเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าฮุนเซนจะพลาดท่าเสียที ให้กับการเมืองภายในหรือเปล่า เราก็คงต้องมาติดตาม ดูกัน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังแล้วก็ มาพูดคุยกันมาเม้นมา ส่งข้อความหากันส่งความคิดของตัวเองเข้ามาเดี๋ยวเราจะ ลองหยิบ คอมเมนต์ต่างๆขึ้นมาพูดคุยกันใน ช่วงอื่นๆวันนี้ แค่นี้ครับสวัสดีครับ